สวัสดีครับ ช่วงนี้ค่ายรถระดับต้นๆของโลกเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าออกมากันเยอะนะครับ แต่มีอยู่คันหนึ่งที่ผมเจอข้อมูลแล้วแบบ เออ นี่มันรถไฟฟ้าที่แรงเกินรถบ้านไปไกลมาก นี่คือ Porsche Cayenne Electric รุ่นปี 2026 ครับ เห็นตัวเลขแล้วต้องหยุดดูเลย เลยอยากเล่าให้เพื่อนๆที่สนใจรถยนต์ฟังกันนะครับ คันนี้เป็น Cayenne Generation ไฟฟ้าเต็มตัวครับ ซึ่ง Porsche เขาบอกว่าเป็นยุคใหม่ของรถตระกูลนี้เลย ตามข้อมูลในเอกสารคือ รุ่น Turbo Electric มีกำลังสูงสุดทำได้ถึง 850 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 1,139 แรงม้า เร่ง 0-60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ภายในเวลา 2.4 วินาที ซึ่งแรงกว่า Porsche หลายรุ่นที่เราเคยเห็นกันนะครับ ตัวรุ่นมาตรฐานก็แรงอยู่ดีครับ ให้กำลังประมาณ 300-325 กิโลวัตต์ เร่ง 0-60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ 4.5 วินาที ซึ่งสำหรับรถ SUV ไฟฟ้าตัวใหญ่ ๆ ก็ถือว่าไม่ใช่เล่น ๆ เลย ด้านการชาร์จเขาใช้แบตเตอรี่ 113 กิโลวัตต์ชั่วโมง และระบบจ่ายพลังงานเป็นแบบ 800 โวลต์ ซึ่งทำให้ชาร์จเร็วสุดได้ประมาณ 400 กิโลวัตต์ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ชาร์จจาก 10-80%ได้ในเวลาต่ำกว่า 16 นาทีครับ ดีไซน์ใหม่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Cayenne ครับ ทั้งแนวหลังคาแบบสปอร์ต ไฟหน้า slim และมีdetail แบบรถ high-end อยู่ครบ ตัวถังยาวขึ้นประมาณ 55 มิลลิเมตร และฐานล้อยาวกว่าเดิมถึง 13 เซนติเมตรทำให้พื้นที่ด้านหลังนั่งสบายขึ้นเยอะ ภายในนี่ล้ำสมเป็น Porsche ครับ มีจอโค้ง OLED ใหม่ Flow Display ขนาดใหญ่ และเพิ่มจอผู้โดยสารด้านหน้าด้วย มาพร้อมระบบปฏิบัติการดิจิตอลใหม่ที่ดูใช้ง่าย และยังเก็บปุ่มสำคัญไว้แบบกดจริง ให้ใช้งานได้สะดวก ส่วนนวัตกรรมที่ผมว่าน่าสนใจคือระบบช่วงล่าง Active Ride ที่ลดการโคลงของตัวรถแทบทั้งหมด และระบบ Mood Modes ที่ปรับทั้งท่านั่ง แสงสี และเสียงในห้องโดยสารตามโหมดที่เลือก ดูเป็นฟีเจอร์แบบรถหรูรุ่นใหม่จริง ๆ ครับ โดยรวมถ้ามองภาพก็คือ Cayenne Electric ตัวนี้เป็นการพา SUV ไฟฟ้าขนาดใหญ่ไปสู่ความล้ำแบบสุดๆ ทั้งแรงทั้งเทคโนโลยี และยังเป็นครั้งแรกที่ Cayenne มีเวอร์ชั่นไฟฟ้าเต็มตัวครับ เพื่อนๆ คิดอย่างไรกันบ้างครับ กับ Cayenne Electric รุ่นนี้ ตัวเลขความแรงระดับซูเปอร์คาร์แต่มาในร่าง SUV แบบนี้ ดูเกินไปไหม หรือคิดว่านี่คือทิศทางของรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมในอนาคต ลองแชร์ความคิดเห็นกันไว้ได้นะครับอ้ออย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมวิดีโอรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เปิดตัวจากต่างประเทศนะครับ สวัสดีครับ
World Cars.